ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะครับคันนี้ติดชุด tow bar นะครับผม เดี๋ยวดูตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวชุด tow bar นะครับ ชุดลากเรือและเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผมตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้หัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวนี้หัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมตัวนี้วิธีใช้งานก็คือใส่เข้ามาในกระบอก receiver ตัวนี้นะครับ และใช้ตัว pin lock นะครับ กับตัวตับเกลียวด้านล่างนะครับ ล็อกเพื่อไม่ให้ตัวหัวบอลคลอนแล้วก็หลุดจากกระบอก receiver เวลาเราลากหรือบรรทุกของหนักนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวแป้นปลั๊กไฟนะครับ กับตัวปลั๊กไฟ ตัวปลั๊กไฟจะเป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด pin นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา พามา ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ ไฟนะครับจะต่อเข้าพ่วงกับตัวไฟท้ายรถนะครับ จะเป็นตัวไฟท้ายรถ สัญญาณไฟจะติดตามสัญญาณไฟท้ายรถทั้งหมดนะครับผม มีหรี่เบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะถูกซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตนะครับผม ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับผม ตัวยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตามปกตินะครับ ใช้งานได้ตามเดิมเลย ถ้ามีเซ็นเซอร์เท้า เซ็นเซอร์เท้ายังใช้งานได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Everest นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผม